นนสุพรรณครับ
ครับผมสวัสดีครับสมชายครับ
สมชายครับเป็นผู้จัดการสวน ได้รับคำสั่งจากเฒ่าแก่นะครับ
ครับผม
หรือเจ๊หมวยเนี่ยให้ล้มสวน เพราะว่าใบกล้วยต้นกล้วยมันทำให้ทุเรียนโตช้า
ครับ
นี่ฟันกับเองฟันกับมือเองใช่ไหม
ใช่ครับ
ฟันกับมือเองเลยดูนะฮะถ้าต้องเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เมื่อตอนต้นกล้วยเนี่ยอายุเขาหนึ่งปี หรือว่าใกล้หนึ่งปีเนี่ยเขาต้องการพลังงานเยอะ
ครับ
ต้องการแสงเพื่อปรุงอาหาร รากเขาก็ต้องการแสงแดด เพื่อที่จะไปควบคุมพวกเชื้อราต่างๆ ไปดูกันครับตรงนู้นครับทำให้ตัดออกมาแล้วโล่งเลยเห็นไหม
ครับผม
เดี๋ยวจะพัฒนาขึ้นตรงเนี้ยฉีดดินบ่อยไหม
บ่อยครับก็
อ่าต้องฉีดดินบ่อยๆแล้วก็ถากหญ้าทำเป็นวงกลมแบบนั้นน่ะ
ครับ
ทำเป็นวงกลมแบบแบบที่
ถากฝั่งนู้นนะ
อ่าได้ทำให้ได้เลยนะครับแบบเนี้ยทุเรียนน่าจะอายุประมาณสักสี่ห้าเดือน
ครับผม ครับ
ห้าหกเดือนอาจจะถูกย้ายมา
ครับผม
เนี่ยก็จะเริ่มพัฒนาขึ้นเริ่มมาแต่ใบอ่อนนะแต่ว่า
ใช่
ก็ก็พัฒนาขึ้นในระยะเวลาประมาณเดือนหนึ่งสองเดือนเนี่ย
ครับผม
เนี่ยแต่ก่อนนั้น
ยังไม่มีครับยังไม่ยังไม่แตกครับ
ไม่มีเลย ไม่แตกเลยนี่ดูใบนี้ต้นนี้แต่ก่อนก็แห้งแห้งแล้งเหมือนกัน
ครับ
เนี่ยดูใบน้องอ่าตากล้องมาดูเนี่ยใบนะครับนะแตกใบอ่อนแบบเนี้ยต้นนี้น่าจะห้าเดือน
ครับ
อ่ามันแกลนเพราะว่าดงกล้วยเนี่ยเป็นถ้ำเลย
ครับผม
เป็นอุโมงค์เป็นถ้ำแดดก็ไม่ได้ส่งข้อแสงก็ยาก ตัดออกแล้วโล่งไหมน้องสมใจ
โล่งครับ
โล่งมากเลยเออกล้วยก็เยอะนะครับอ่ามีกล้วยอะไรบ้าง
ครับ ก็มีมีกล้วยน้ำว้าเนี่ยครับ
กล้วยน้ำว้ากล้วยหอม
มีกล้วยหอมมีหน่อยเดียวครับ
เออกล้วยน้ำว้าพันธุ์อะไรนะมะลิอ่อง
ครับผม
นี่กล้วยอร่อยแต่ว่าถ้าเราเอาพืชประธานคือต้องใช้ทุเรียนเนี่ยมันจะไป drop กันมันจะไปกดทับไอ้กล้วยมันก็โตใบมันก็คุม
อ๋อ ครับ
นะครับแล้วพวกโรคแมลงจากกล้วยพวกหนอนพวกเพลี้ยต่างเพลี้ยแป้งต่างมันก็จะมา
ครับ
กระโดดมานี่ไม่มีเพลี้ยเลยเห็นไหมใบสะอาด
ไม่มีครับครับผม
อ่าดูครับต้นต้นอื่นนะครับเนี่ยตัดออกเลยครับพอนี้ตัดเสร็จก็ตัดออกเลย
ครับผม
ใบเริ่มดีแล้วใบเริ่มแตกยอดแล้วเห็นไหมเนี่ย
ครับ
แต่ดินนี่จะมันรู้สึกจะแข็งนะเพราะเป็นดินใต้ท้องบ่อ
ครับน่าจะบินแบบเหมือนดินมันถมอะครับดิน
อ่าพอดินถมปุ๊บมันเนี่ยมันจะโตช้าถากเป็นอ่าเป็นวงกลม
ครับ
เพื่อให้น้ำเขาอยู่ได้นานหน่อยแล้วก็เวลาน้ำฝนตกเยอะเนี่ยเขาจะได้ไม่เข้าไปดูที่ราก
ครับผม
ทุเรียนชอบความชื้นแต่ไม่ชอบแฉะไม่ชอบน้ำขัง
ครับ
อ่าหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับกับทุเรียนซึ่งอยู่ในดงกล้วยถ้าเกิดมีปัญหานะครับตัดกล้วยทิ้งอย่าเสียดายครับกล้วยถูกๆเยอะแยะไปกินทุเรียนดีกว่าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ